สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางไหนแล้วครับเฮ็ดงาน ตัดทางปาล์มเขียว ตัดแต่งเลยไอ้มาอัดไอ้อันนี้ผมไปได้ คำไอ้อันนี้มาคำหนึ่ง คำเพิ่นคำหยังคำกรคำอิหยังอะ เขาว่าไอ้ นกตัวใหญ่ มักสิบินตัวเดียว เพราะว่ามันบินสูง นกที่บินเป็นฝูง เคิ้นว่านกกระจอก เขาว่า ผมไปไอ้อันนี้มาเห็นมาฮะ ผมก็เลยที่มาประยุกต์ประยุกต์ใส่กับไอ้ พี่น้องที่เฮ็ด YouTube เฮานะครับ แต่มันมีความหมายเลยครับไอ้เดี๋ยวจะบอกความหมายไอ้อันนี้ให้ฟังก่อน นกที่ว่าไอ้บินสูงนี่สิบินไปตัวเดียวนี่ สิถึง เส้นชัยอยู่แต่มันสิช้า บ่แล้วก็บ่มีคนปรึกษา เสยลมไอ้ลมมากก็เสยไอ้บินไอ้หยังก็เหินลมเล่นอยู่หั่นล่ะแม่นบ่ครับ สบายสบายพอมีปัญหามา ผิดพลาดล้มเลยเด้ครับ คือตกสูงเลยเด้ บัดนี้ผมมาเปรียบเทียบเป็นนกกระจอกถึงนกกระจอกนี่มันสิช้า ถึงตัวหนึ่งตัวใดเป็นหยังมา มันก็สิซอยกันดึงกัน มีปัญหาหยังมากก็สิมาไอ้ ปรึกษามาให้ความไอ้ คิดเห็นแต่ละโตแต่ละโตเป็นจั่งใดมันคล้ายๆกันกับไอ้ พี่น้อง YouTube เฮาล่ะครับ ถ้าบินตัวเดียวมันก็มันก็สำเร็จอยู่แต่มันสิช้าผมว่านะ แต่ถ้าเฮา เอาเอาไอ้สองอย่างนี่มาร่วมกันล่ะครับมันสิดีบ่แบบว่า เฮาสิบินสูงอยู่ บินสูง แต่ว่าเฮาสิบ่บินตัวเดียว เฮาสิบินไปเป็นฝูง คือนกกระจอก พอจะมีปัญหา มาเฮาก็สิปรึกษากัน ว่าจั่งซี้มันดีบ่มันดีบ่ดีรึจั่งใดแม่นบ่พี่น้องผมว่ามันดีนะ นะครับ ดีนะผมว่าผมคิดว่า ถ้าดีหรือบ่ดีอิหยังพี่น้องก็มาไอ้ คอมเมนต์เด้อครับเด้อถ้าเขามาเบิ่งมาหยังให้ก็ได้ถ้าเขามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยๆ หนุ่มอุบลช่องน้อยๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ไปไปได้คำกลอนมาเลยมาเฮามาประยุกต์ใส่กับชีวิตเฮาดีกว่า กับชีวิตแล้วก็สิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่คือว่าเฮาเฮ็ด YouTube พี่น้อง YouTube ซุคนเนาะครับเนาะ เฮา มา บินสูงแต่ว่าบิน ไปเป็นฝูงแบบนกกระจอก ถ้ามีปัญหาอิหยังมาเฮาก็มาปรึกษากันจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นว่าเฮาบิน ตัวเดียวไปแล้วสูงแล้ว เกิดอิหยังมา แบบว่าบ่เอาไผเลยอะ บ่บ่เอานกตัวอื่นคันเปรียบเทียบแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นหยังมา บ่มีนกตัวใดซอยเราได้เด้ถ้าเราเป็นไอ้บินสูง แต่เราบินแบบนกกระจอกพอเราไปเป็นฝูงเรามีหยังมาเราก็มาปรึกษาหาความรู้ แลกเปลี่ยนความคิดกันนะผมว่ามันดีกว่า นั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเด้อ มีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พี่น้อง YouTube เฮาสุผู้สุคนเฮาก็มาเป็นกำลังใจให้กันได้ดีกว่าเนาะครับเนาะ ดีกว่าไป บินคือนก เหยี่ยวนกตัวใหญ่ ถ้าเกิด มาปัญหาอิหยังมานี่ปรึกษาอิหยังบ่ได้เลยเด้ครับ เฮาไปเฮาบินแบบเหยี่ยวเฮาบินแบบ เฮาบินแบบนกตัวใหญ่แต่เฮาบินไปเป็นกลุ่ม มันสิสำเร็จ มีปัญหาอิหยังเฮาก็ได้ปรึกษากันเฮาได้อันนี้กัน เห็นบ่ครับ นกกระจอก ถึงมันสิตัวน้อยอยู่ก็จริง แต่มัน สามารถเฮ็ดรังเห็นบ่ครับตามแม่น้ำ ตามไอ้เขื่อนตามอิหยังที่ว่าเฮ็ดรังเห็นบ่ครับมันรังนกรังนกกระจอกเด้อน่ะ ที่ว่าเป็นงามๆอ่ะเออนั่นล่ะจั่งซี้เลย นั่นล่ะครับ แบบง่ายๆเลย สามัคคีกันครับ นกเหยี่ยวอาจสิตก ช้าหรือบ่ตก แต่จักมื้อก็ต้องตก แล้วก็บ่มี ตัวอื่นประคองเดะ เฮ็ดหยังก็สิช้า แต่ไปตัวเดียวมันสิเร็ว ไปเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องหนึ่งหรืออุปสรรคอิหยังมา บ่มีผู้ใดดึงบ่มีไผหยังดอกครับนั่นล่ะครับคือกันกับ เราเฮ็ด YouTube กันครับ ช่วยกันครับ มีหยังปรึกษาหารือกันปรึกษากันดึงกันขึ้นไป ถึงสิ คลิปผมก็ บางคลิปก็สิมีประโยชน์บางคลิปก็สิบ่มีประโยชน์แน่นั่นล่ะครับผสมผสานกันไป อันใดถูกอันใดผิดก็ขอโทษณที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ เฮาสิบินไป บินสูง แบบนกเหยี่ยว แต่ไปเป็นฝูงแบบนกกระจอก สวัสดีครับ